ห้า เหตุผลที่ GDP ของไทยโตแพ้เวียดนามแบบขาดลอย หนึ่ง เวียดนามดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติได้มากกว่า เวียดนามกลายเป็นศูนย์กลางทางการลงทุนข้ามชาติ เนื่องจากมีต้นทุนที่ต่ำกว่า นโยบายจูงใจการลงทุนชัดเจน และเป็นสมาชิกของข้อตกลงการค้าเสรีหลายฉบับ ทำให้ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ไทยไม่มี สอง เศรษฐกิจไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวสูงเกินไป ไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวถึง สิบสองถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ GDP ทำให้เมื่อเจอวิกฤตเช่นโควิด สิบเก้า หรือเศรษฐกิจโลกชะลอตัว ไทยได้รับผลกระทบรุนแรงมากกว่าเวียดนาม ซึ่งเน้นภาคการผลิตและส่งออกมากกว่า สาม ภาคการผลิตของเวียดนามขยายตัวเร็วกว่า เวียดนามพัฒนาอุตสาหกรรมการส่งออกอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ ยานยนต์ไฟฟ้า ขณะที่ไทยยังติดอยู่กับอุตสาหกรรมเดิมๆ เช่น รถยนต์เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งกำลังถูก disrupt สี่ นโยบายภาครัฐของเวียดนามมีเสถียรภาพและชัดเจนกว่า เวียดนามมีนโยบายสนับสนุนการลงทุนและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ไทยมีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูง ส่งผลให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุนลดลง ห้า ประชากรเวียดนามมีโครงสร้างที่เอื้อต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ เวียดนามมีประชากร หนึ่งร้อย ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นวัยแรงงาน ในขณะที่ไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว ทำให้แรงงานขาดแคลน และค่าใช้จ่ายด้านสวัสดิการเพิ่มสูงขึ้น